Detective Raven, I'm Judge Maddox, and this is the Mercy Capital Court.
Hold on, just wait a, wait a second.
You're before this court today charged with the murder of your wife.
I loved my wife. I didn't hurt her.
If you are innocent, prove it.
ถ้าพูดถึงชื่อคริส แพรตภาพที่ลอยมาในหัวทุกคน คงหนีไม่พ้นสตาร์ลอร์ดสุดกวน หรือนักฝึกไดโนเสาร์จอมลุยใช่ไหมครับ แต่ลืมภาพจำเหล่านั้นไปให้หมดเลยครับ เพราะใน Mercy เก้าสิบ นาทีสั่งตาย เรากำลังจะได้เห็นด้านมืดที่บีบคั้นที่สุดของเขา กับบทนักสืบเรเวนชายที่ตื่นมาบนเก้าอี้ประหาร และถูกกล่าวหาว่าฆ่าภรรยาของตัวเอง
Before this court today charged with the murder of your wife.
Oh my God.
เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่ง ความยุติธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของมนุษย์ แต่ถูกตัดสินด้วยเลขศูนย์กับ หนึ่ง ในโลกปี สองพันยี่สิบเก้า โลกที่ความเมตตาไม่มีความหมายเท่ากับอัลกอริทึม เมื่อระบบที่ชื่อว่าศาล Mercy สามารถคำนวณโอกาสการทำความผิดของคุณ ได้แม่นยำถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์และถ้ามันบอกว่าคุณผิด คุณก็ต้องตาย งานนี้เขาไม่มีแก๊ง Guardian มาช่วย ไม่มีไดโนเสาร์ให้ขี่ มีแค่เขากับเวลาเส้นตายชีวิต เก้าสิบ นาทีที่เหลืออยู่ The Judge ตัวละครที่น่าขนลุกที่สุดในเรื่อง ไม่ใช่ฆาตกรหรือใครที่ไหน แต่คือ Maddox AI ผู้พิพากษาที่รับบทโดยรีเบคก้าเฟอร์กูสัน ลองจินตนาการดูนะครับ เธอคือ AI ที่ไม่มีความโกรธ ไม่มีอคติ แต่ก็ไม่มีความสงสารทำให้ความเย็นชาของเธอคือจุดเด่น ที่ทำให้หนังเรื่องนี้ทวีความกดดันขึ้นไปอีกระดับ รีเบคก้าต้องถ่ายทอดความเป็นเครื่องจักรที่ดูเป็นมนุษย์ออกมา เพื่อบีบคั้นจำเลยอย่างเรเว่นให้จนมุม ให้เรารู้สึกอึดอัดและกดดันในทุกวินาทีที่เรเว่นยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนั้น ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ความยากครับ หนังเรื่องนี้กำกับโดยทิมอร์เบกมัมเบทอฟเจ้าพ่อหนังแนว Screenlife นั่นหมายความว่ากล้องแทบจะจ่อติดหน้าคริสแพรตเกือบตลอดทั้งเรื่อง เขาจะหลบหลัง ซี จี หรือฉากแอคชั่นไม่ได้ ทุกเม็ดเหงื่อ ทุกสายตาที่สั่น ต้องสื่อสารความเจ็บปวด ความอึดอัด และความกลัวออกมาให้ถึงความรู้สึกของคนดู เขาต้องเล่นกับความว่างเปล่า เพราะคู่ปรับของเขาคือ AI ที่มีแค่เสียงและใบหน้าบนจอ ความล้ำของหนังเรื่องนี้คือ การใช้เทคโนโลยี Screenlife เล่าเรื่องผ่านกล้องทุกตัว และจอทุกจอในเมือง ไม่ว่าจะเป็นกล้องกริ่งประตูบ้าน โดรนตำรวจ หรือแม้แต่ไฟล์คลาวด์ส่วนตัว โดยหนังเรื่องนี้กำลังบอกเราว่า คุณจะไม่มีความลับในโลกอนาคต เพราะทุก footage คือหลักฐานมัดตัวคุณได้หมด และที่น่าทึ่งคือ เบื้องหลังการถ่ายทำใช้ระบบ Virtual Production ทำให้เราเห็นภาพโลกดิจิทัล ที่ซ้อนทับกับความจริงได้อย่างไร้รอยต่อ ในหนังเรื่องนี้นักสืบเรเว่นเขาจะไม่ใช่แค่เหยื่อ แต่เขาคือพระเจ้าของระบบนี้ เพราะเขาเป็นคนสร้าง AI ผู้พิพากษาอย่าง Maddox ขึ้นมาเองกับมือ จึงเรียกได้ว่ามันคือความตลกร้ายที่ร้ายกาจที่สุดครับ เมื่อสิ่งที่คุณสร้างเพื่อความสงบและความยุติธรรม กลับกลายเป็นสิ่งที่กำลังจะประหารชีวิตคุณเสียเอง ข้อมูลจากไฟล์ระบุว่าเขาต้องพิสูจน์ความจริงท่ามกลางความทรงจำที่หายไป งานนี้คริส แพรตต์ต้องถ่ายทอดอารมณ์ ทั้งความโกรธ ความกลัว และความรักที่มีต่อลูกสาวอย่างบริตที่รับบทโดยไคลี่โรเจอร์สออกมาให้ได้ในพื้นที่ที่จำกัด ถ้าเป็นเราก็คงจะไม่อยากไปนั่งในจุดเดียวกับคริส แพรตต์ใช่ไหมครับ โดยรวมแล้วนี่คือก้าวสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าคริส แพรตต์คือนักแสดงระดับคุณภาพที่ไปได้ไกลกว่าหนังบล็อกบัสเตอร์ทั่วไป คำถามทิ้งท้ายที่หนังเรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราคือ ในวันที่เทคโนโลยีฉลาดกว่าเรา เรายังควรเชื่อใจมันอยู่หรือเปล่า หรือเรากำลังยื่นดาบให้หุ่นยนต์มาฟันคอเราเองหรือเปล่า นี่คือไซไฟ thriller ที่ตั้งคำถามได้ตรง แรง และอึดอัดที่สุดเรื่องหนึ่งของปีนี้ครับ ไปดูกันว่า Star-Lord ของเราจะเอาตัวรอดจากเก้าอี้สั่งตายนี้ได้ยังไง เตรียมพบกับคำตัดสินสุดท้าย ยี่สิบสอง มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์